สวัสดีครับ ก็วันนี้จะพามาดู รถที่เคยเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เราสามารถ เอาเครื่องสแกนเช็คเข้าไปดูได้นะครับ ว่ารถคันนี้เคยมีปัญหาอะไรไหมนะครับ นี้จะพามาดู ก็จะเป็นเครื่องสแกนของ Autel นะครับ รุ่น BT 690 690 BT นะครับ ซื้อมา 2 ปีกว่าแล้ว จะให้ดูตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก็ เข้ามาที่ Diagnostic Tool นะครับ หน้านี้ Diagnostic Toyota นะครับ ก็เข้าไปที่ Automatic Selection นะครับ อันนี้เขาจะอ่านวิน ของตัวรถ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ <coughs> เราจะเห็นได้ว่าเครื่อง ตัวนี้มัน สามารถดู จุดเล็กๆน้อยๆได้ก็คือแบตเตอรี่ว่า มันยังเก็บไฟได้ดีไหมนะครับ ดูตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ แรงดันก็ยังอยู่ที่ 12.77 โวลต์นะครับ อันนี้ก็คือแบตเตอรี่ดีเลยนะครับ ผมไม่ได้ on กุญแจนะ มันเลยนานอ่ะ ผมจะ on กุญแจแล้วอ่ะ อันนี้ผมลืม on กุญแจมันก็เลยขึ้น fault นะครับ ขึ้น fail นะครับ VIN reading fail นะครับ ก็โอเคแป๊บนึง on กุญแจก่อน อ่ะ on แล้วนะครับ โอเค มันต้อง on นะครับ ทุกครั้งที่เรา on กุญแจเนี่ย จะมีการส่งแรงดันไฟเนี่ย เข้าไปป้อนที่กล่อง 12 โวลต์นะครับ เป็นไฟเลี้ยงกล่อง กล่องมันไม่มีไฟมันก็เลยแบบ สื่อสารกับเครื่องมือไม่ได้นะครับ ขออนุญาต เปิดกระจกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ร้อน โอเค คันนี้ก็ เป็น Vios นะครับ ในโฉมของ Vios บ้านเราก็จะมี Yaris Vios และไอ้ตัวเนี้ย อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ เห็นวิ่งตามท้องถนนในเมืองไทย ก็จะมี Yaris Vios แล้วก็ ไอ Sienta นะครับ ถ้าผมอ่าน เสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็กดไปที่ Vios NCP กับ NCP 9 แล้วก็เครื่องหมายตัวนี้นะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม โค้ดข้างหลัง 2 ตัวเนี้ย ผมไม่รู้ว่าอะไรนะ แต่ NCP เนี่ยน่าจะเป็นหมายเลขเป็นโค้ดรหัสของรุ่นเนี้ย เป็นรหัสตัวถังอะไรสักอย่างที่เขาเรียกกันในโรงงาน ซึ่งผมยังไม่รู้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย Without Smart Key ก็คือพวกกุญแจ keyless นะครับ คันนี้ไม่มีก็ without ไป โอเคครับ ก็ดูที่โมเดลเครื่องก็จะเป็น Vios Area ก็คือยุโรปหรือว่าอื่นๆนะครับ NCP without Smart Key ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าเราไปเลือกว่ามันมีสมาร์ทกุญแจมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่า Toyota เนี่ยเขาไม่ใช่รถเรื่องมากนะครับ เป็นรถอะไรก็ได้ง่ายๆนะครับ แต่จุกจิกขึ้นมานี่เอาเรื่องอยู่นะครับ Diagnostic Hot Function Programming นะครับ Well Profile ก็จะเป็นข้อมูลทางด้านก่อนที่จะเข้ามาหน้านี้ก็จะเป็น Well Profile Programming Function นี้ผมไม่เคยใช้นะ Diagnostic ก็มาที่ถ้ากด Custom Control Unit อ่ะไอ้กด Control Unit ตัวเนี้ยมันจะมีให้เลือกว่าเราจะดูเครื่องเกียร์หรือว่าจะดูระบบ ABS SRS Airbag อะไรเนี่ย Combination Meter Main Body EMP นี่ EMP เป็นพวกพวงมาลัยนะครับ Air Conditioner Immobilizer อันนี้ก็คือเป็นแบบ Control Unit ว่าเราจะเลือกฟังก์ชันไหนมาใช้นะครับ เรากดไปที่ Auto Scan เพราะว่าผมต้องการที่จะสแกนทุกอย่างที่มีในรถคันนี้นะครับ กดเข้าไปเราก็พบเจอฟอ6ตัวในฟังก์ชันของ SRS Airbag นะครับ แล้วก็ Main Body 1 ตัวนะครับ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้มันจะฟ้อง ABS ด้วย VSC TRC เนี่ยก็คือ Lift front circuit open หรือว่า short มันจะประมาณว่า lift front circuit open or short นะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะเกี่ยวกับ สัญญาณ ABS ล้อหน้าซ้าย ผมกดเข้าไปดู freeze frame แล้ว มันก็อยู่ที่ศูนย์ทั้งหมดทั้ง 4 ล้อนะครับ ไม่ว่าจะ left front right front right lead left lead เนี่ยมันก็0กิโลเมตรต่อชั่วโมงหมดที่ผมเข้าไปดูนะ freeze frame ทีเนี้ย ประเด็นก็คือวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยเข้ามาดูว่ารถคันนี้มันเคยเกิดอุบัติเหตุนะ สมมุติว่าถ้าเขาซ่อมมาแล้วอะไรแล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้ทำการแก้ไข ข้างใน ตัวกล่องเนี่ย มันก็ยังจำอยู่ หรือไม่ได้ใส่พวก airbag เข้ามาเนี่ย ใส่เป็นพวกสัญญาณหลอกเนี่ย แล้วถ้าหลอกมันไม่ได้นะ มันก็ยังฟ้องอยู่นะครับ แล้วเราจะเคลียร์โค้ดตัวนี้ก็เคลียร์ไม่ออกนะ เรามาดูกันว่ามันจะฟ้องอะไร นะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะฟ้องพวก D square circuit open อันนี้อ่านว่า square หรือเปล่า เดี๋ยว ค่อยว่ากัน F Q U I B R เรามาดูด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ มาที่ ดูไหนวะ นี่เบราว์เซอร์ ไอเวน โอเคไอพวกแปลเนี่ย เดี๋ยวไว้วันหลังแล้วกันนะ คือ มันไม่มีภาษาไทย มันต้องไปเปลี่ยน language นะครับ ต้องไปเปลี่ยนภาษาก่อน โอเค มาหน้านี้ต่อ ก็คือเอาแบบนี้แล้วกัน ผมจะพา ทุกคนเนี่ยมาดูว่ามันร้องตัวนี้ B1801 นะครับ D อะไรไม่รู้เนี่ย Circuit Open คำนี้ผมอ่านไม่ออกนะ เดี๋ยวค่อยไปดู แล้วก็ B1901 นะครับ อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง Driver Side Circuit Open นี่ก็ร้องเหมือนกันเลย อันนี้ 06 นะ Circuit Open อันนี้เขาจะวงเล็บ Driver Side อันนี้จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ Side Circuit Open นะครับ แล้วก็จะร้องตัวเดียวกันก็คือตัวนี้เหมือนกันข้างบนนะครับ อันนี้คือเคยเกิดขึ้นนะ เป็น history history ก็คือเรื่องราวเคยเกิดขึ้น current นี่คือปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันที่นะยังมีอยู่ ก็คือสมมุติว่า ถ้ามันไม่มี current นะมันมีแต่ history เนี่ย เราสามารถที่จะลบมันออกได้เลยนะครับ แต่ทีนี้มันมี current ขึ้นมา นี่สามตัวนี้ โอเค เรามาดู คือ 906 BT เนี่ย มันจะมีฟังก์ชันนะครับ ก็คือ มันจะมีฟังก์ชันของ Service Manual นะครับ Freeze Frame Freeze Frame แล้วก็ Search แล้วก็ลบโค้ดอ่านโค้ดแล้วก็ออกจากหน้านี้นะ เราจะมาดู Search กันนะครับ ตัวเนี้ยมันขึ้นว่าอะไร โอเค เราก็ Search เขาก็จะเข้าไปหาข้อมูลให้เราใน Google โดยอัตโนมัตินะครับ เนี่ยเกี่ยวกับ ระบบ Airbag เกี่ยวกับระบบ Airbag ของตัว รถตัวพวงมาลัย เนี่ย repair the อะไร cable assembly เนี่ยเห็นไหม B1801 นะครับ เรามาดูอีกโค้ดหนึ่ง เราก็ search เหมือนกัน เราก็จะเห็นว่า ทุกตัวเนี่ยมันชี้ไปที่ระบบของ ระบบเกี่ยวกับความปลอดภัยของตัวคนขับหมดเลยนะ อันนี้จะเป็นกล่อง Airbag นะครับ นี่จะเป็น Airbag ตรงพวงมาลัยนะครับ B1906 นะเมื่อกี้ที่เราดูนะครับ มันเชื่อมโยงกันโค้ดพวกนี้ B1901 B1801 ขออภัยครับ นี่ เรามาดู B1906 อีกทีหนึ่ง search ทุกตัวนะครับ ทุกตัวเนี่ยมันชี้ไปที่ระบบความปลอดภัยหมดเลยนะ ก็คือ Airbag เนี่ยมันเคยได้ใช้แล้ว ก็เคยคุยสอบถามกับเจ้าของรถเนี่ยเขาก็บอกว่ารถคันนี้เคยชนมานะครับ เห็นไหมว่าเขามีหลอกค่าอะไรด้วยเห็นไหม แต่อันเนี้ยผมทำไม่เป็นนะขี้เกียจไปยุ่งกับมัน ใส่ของเดิม standard ดีที่สุดครับ เพราะว่ามันเป็น safety คนขับนะ อย่าไปหลอกเขาเลยนะครับ ช่วงล่างยางสำคัญนะครับ ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ด 3 ตัวนี้ B1801 กับ B1901 แล้วก็ B1906 เนี่ย มันบ่งบอกชี้ไปถึง ระบบความปลอดภัยในตัวรถหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าคิดว่ากล่อง ABS เป็นเสียเนี่ย โอ้โห ความเป็นไปได้นี่คือน้อยมากนะ ที่มันจะร้องพร้อมกัน 3 ตัว จริงๆ มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันจะมีโค้ดบางตัวที่ผมจำไม่ได้ ที่มันบ่งชี้ไปว่า คือ sense ผมมันบอก พอผมเห็นแล้ว sense ผมมันบอกว่ารถคันนี้ น่าจะเคยเกิดอุบัติเหตุ แต่ผมจะมีความชั่งใจอยู่อ่ะผมมั่นใจว่ารถคันนี้เกิดอุบัติเหตุประมาณ 80% อีก 20% เนี่ยผมจะถามเจ้าของแล้ว เจ้าของเขาบอกมาว่า รถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วผมก็อีกวิธีหนึ่งที่ดูก็คือ ดูพวก ตาม สเกิร์ตหน้าซ้ายขวา ดูร่องรอยการซ่อม ดูพวกโครงตัวถังต่างๆนะครับ ข้างหน้าว่ามันมีการซ่อม มีการทำสีอะไรไหมนะครับ เพราะว่า ในเมืองไทยอ่ะ น้อยคนมากที่จะทำสีแบบถอดน็อตออกมาแล้วทำทีละชิ้น ไม่มีนะครับ ถ้าจะทำรถแบบพวกอู่ประกันอ่ะ ส่วนมากนะ คือที่เขาทำสีคือเขาจะพ่นทับน็อตไปเลย ไม่มีใครมานั่งเสียเวลาถอดน็อตเบอร์ 10แล้วรื้อพ่นทำทีละชิ้นครับ ส่วนมากถ้าเขาทำแบบหยาบๆก็คือ พ่นทับน็อตไปเลยนะครับ อันนั้นเราก็ดูได้อีกทีหนึ่ง วันนี้ผมก็พามาดูแค่นี้นะครับสำหรับรถที่เคยเกิดอุบัติเหตุ เราก็สามารถ เอาเครื่องมือตัวนี้เข้ามาเช็คได้นะครับ มีเครื่องมือดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ แต่ของผมรุ่นนี้ก็เริ่มเก่าแล้วนะครับ โอเค ก็ช่างใหม่รับซ่อมเกียร์ออโต้ทุกรุ่นครับ เบอร์โทรติดต่อก็ 0958781365 นะครับ ก็มีอะไรที่ทำบ้างก็จะมีส่วนของระบบช่วงล่างแอร์ เกียร์ออโต้แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ เร็วๆนี้ก็จะมี remap เข้ามานะครับ ใกล้แล้วล่ะใกล้ละ วันนี้ก็พามาดูแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ